ไมค์จิ๋วเสียงดีมีอุปกรณ์มาให้ครบ Hollyland Lark M2 เริ่มต้นที่ไมค์จิ๋วกันก่อน ตัวส่งของมันอันแค่นี้ครับ นี่คือไมค์ทั้งตัวอยู่บนเสื้อผมแล้วเรียบร้อยนะฮะคือมันเล็กมันเบาแล้วมันไม่รั้งเสื้อมากนี่คือข้อดีของมันนะครับแล้วเขาก็มี option ในการติดตั้งมาให้ 3 แบบด้วยกันนะแบบแรกก็คือแบบแม่เหล็กที่แบบว่าผมใส่อยู่ตรงนี้นะแม่เหล็กใส่เข้าไปหลังเสื้อแล้วก็เอาไมค์มาติดข้างหน้าได้หน้าตาแบบนี้ แบบที่ 2 ก็คือเป็นคลิปนะครับก็คือเอาไมค์ที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยมาแปะตรงนี้แล้วก็เอาคลิปหนีบปกเสื้อหนีบอะไรก็ว่ากันไป ส่วนแบบสุดท้ายก็คือสายคล้องคอครับผมไม่เห็นไมค์ยี่ห้อไหนให้มานะฮะ สายคล้องคอก็คือเอาไมค์มาติดตรงนี้ แล้วก็จะเรียกว่าจะสัมภาษณ์ใครก็เอาไมค์ไปคล้องคอเขานะครับก็คล้องคอแล้วก็ห้อยเป็นเหมือนสร้อยเหมือนอะไรแบบนี้นะฮะแต่เจ้าตัวส่งตัวนี้จะไม่มีรูแจ็ค 3.5 มาให้นะครับคือโอเคแหละด้วยความมันเล็กขนาดนี้นะฮะคุณก็ไม่ต้องแบบไปต่อไมค์แยกไปหาทางซ่อนอะไรติดมันไปง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้นะฮะอ่ะแล้วเขาก็มีอันนี้มาให้อีกหนึ่งอย่างก็คือสติกเกอร์ครับเดิมทีเนี่ยที่หน้าตัวของมันเนี่ยมันจะเป็นโลโก้ Hollyland นะฮะแต่ถ้าคุณบอกว่าอยากจะไปถ่ายงานที่มันทางการงานเรียบร้อยก็สติกเกอร์สีขาวสีดำแปะไปได้ หรือว่าคุณอยากจะน่ารักก็เอาสติกเกอร์สีสีลายต่างๆ แปะไปได้นะครับแยกไมค์1ไมค์2แปะคนละลายกันแบบนี้ก็ได้นะฮะนี่คือไมค์จิ๋วต่อไปเสียงดีไมโครโฟนชุดนี้ขายอยู่ที่ราคา 5,990 บาทครับ ที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า ถ้าจะเอาไปเทียบกับไมค์ราคาแบบ 20,000 30,000 อันนั้นมันเทียบไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะไมค์พวกนั้นมันดีมันพรีเมียมกว่าอยู่แล้ว แต่ด้วยราคาแค่ 6,000 เนี่ย ผมมองว่ามันทำออกมาดีมากๆเลย อย่างแรกคือเสียงมันไม่แตกครับ เวลาพูดดังๆ เวลาเจอเสียงดังๆ อย่างของผมเนี่ย ปกติเป็นคนพูดดัง เวลาถ่ายงานก็จะแบบว่าไมค์ถูกๆ ก็จะแตกยับเลยนะ แต่ตัวนี้เท่าที่ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยคือก็อยู่ในระดับที่แบบว่ายอมรับได้อาจจะมีแบบช่วงที่แบบว่าขึ้นไปดังมากๆ อาจจะมีแตกปลายเล็กน้อยนะแต่อันนี้ถือว่าโอเคนะครับต่อมามันมีหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของ noise cancelling นะฮะไมค์ตัวนี้ก็ สามารถกดเปิดปิดได้ แต่ตอนนี้ผมปิดไว้อยู่นะเป็นไฟสีน้ำเงิน แต่ถ้าเกิดกดเปิดกดข้างๆมันหนึ่งที มันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะครับตัวนี้ก็คือมี noise cancellation แบบว่าใช้ทั่วไปเข้ามาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะจริงๆมันก็อยู่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ ข้างๆมีตู้เซิร์ฟเวอร์ข้างบนมีแอร์อันนี้มีพัดลมอีกตัวหนึ่งมาเปิดดูนะครับอ่ะตอนนี้ เปิด noise cancellation ไว้เปิดพัดลมอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะลอง กดปิด noise cancellation ไปอันนี้คือปิด noise cancellation แล้วนะครับก็ลองฟังดูว่าเสียง ambient เสียงอะไรแบบนี้มันเข้ามาเยอะแค่ไหนนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาถ่ายคลิปตอนนี้ผมก็กดเปิด noise cancellation แล้วนะครับก็ควรปิดแอร์ปิดพัดลมหรี่พัดลมอะไรให้เบาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันทำไม่ได้จริงๆก็อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบว่าช่วยเราได้นะอันนี้ก็ปิด noise cancellation แล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปมันมีน้อง 2 ตัวนี้มาให้นะครับมันคือ windscreen นะครับกรณีที่แบบว่าไปถ่ายงานแบบที่ที่ลมเยอะๆนะครับแบบว่าลมพัดโดนตัวไมค์ตรงๆแบบนี้เสียงมันก็จะย่อยยับแบบนี้นะครับการมี windscreen ก็ช่วยลดปัญหานี้ได้นะครับตอนนี้ผมปิด noise cancellation ไปแล้ว แล้วผมก็จะลองใส่เจ้าตัว windscreen เข้าไปดูซิว่ามันลดเสียงลมได้มากแค่ไหน เสียงที่ได้ก็ประมาณนี้นะตอนนี้พัดลมก็ยังเปิดอยู่นะแต่ผมมองว่ามันอาจจะใส่ยากไปนิดนึงคือมันแบบว่ามันต้องแบบแหกแล้วก็เอาตัวไมค์ใส่เข้าไปอาจจะแบบว่ายุ่งยากสำหรับคนใช้แรกๆสักนิดนึงนะครับตอนนี้ปิดพัดลมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราได้ฟังเรื่อง windscreen กันไปแล้วนะครับต่อไปมีอุปกรณ์มาให้ครบยังไงนะครับไมค์เซตนี้มีอุปกรณ์มาให้ก็คือตัวส่ง2ตัวแล้วก็ตัวรับ3ตัวครับ คือฟังแล้วแบบทำไมวะทำไมต้องตัวรับ3ตัวใช่ไหมไมค์เซตนี้คุณจะเอาไปต่อกับกล้องก็ได้ต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ต่อกับมือถือก็ได้ต่อกับแท็บเล็ตก็ได้เรียกได้ว่าได้แทบทุกอย่างแล้วนะโอเคมาดูที่ option แรกกันก่อนก็คือต่อกล้องนะฮะมันจะมีตัวรับที่อยู่ในกล่องตัวนี้นะครับมีแจ็ครู 3.5 ออกมาแล้วก็ใช้กับสายที่เขาให้มาตรงนี้เป็นแจ็คแบบ TRS นะครับหรือว่าแจ็คสเตอริโอที่เราเรียกกันนั่นแหละดังนั้นไมค์เซตนี้สามารถอัดเสียงแยก channel กันได้นะครับก็คือไมค์ตัวที่ 1 อยู่ทางซ้ายไมค์ตัวที่ 2 อยู่ทางขวาเราก็เอามาปรับในโปรแกรมตัดต่อของเราได้ว่าอยากให้เสียงคนนี้เบาคนนี้ดังอะไรแบบนี้โดยที่ใช้แจ็ค 3.5 อันนี้นะครับต่อไปมันมีสาย Type C to Type A มาให้ถ้าคุณเอาสายเส้นนี้ต่อเข้าไปที่ตัวรับตัวนี้และอีกด้านเนี่ยคุณก็ไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ของคุณไมค์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นไมค์ USB ทันทีครับตัวนี้มันขึ้นมาเลยเป็นไมค์อีกตัวหนึ่งให้คุณเอาไปใช้ Meet ใช้ Zoom ใช้ Discord คุยอะไรเป็นไมค์คอมได้เลยนะฮะแต่การที่คุณจะใช้ USB เนี่ยเสียงมันจะเป็น mono เท่านั้นนะหมายความว่ามันจะรวมเสียงทั้ง2ไมค์เนี่ยเข้าไปเป็น channel เดียวเลยไม่สามารถปรับแยกไมค์แต่ละตัวได้นั่นเองนะฮะต่อไปมันมีสิ่งนี้มาให้ครับหน้าตามันจะคล้ายๆกันมีมาให้ทั้งหมด2ตัวตัวหนึ่งเป็น Lightning อีกตัวหนึ่งเป็น Type C ทีนี้ก็น่าจะเดากันออกแล้วใช่ไหมว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะฮะมันเอาไว้เสียบมือถือครับรุ่น Lightning เนี่ยก็เอาไว้เสียบ iPhone iPad รุ่นที่มันยังเป็น Lightning อยู่นะแล้วก็สามารถใช้ไมค์ตัวนี้ในการถ่ายคลิปอัดเสียงได้เลยส่วนรุ่น Type C ก็เช่นเดียวกันครับเอาไปเสียบ iPhone 15 หรือว่าเครื่อง Android ก็ได้นะครับอย่างเช่น setup ที่ผมใช้อยู่วันนี้นะที่ถ่ายคลิปนี้อยู่ก็คือ iPhone 15 Pro Max กับตัวรับที่เป็น Type C นะครับแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับเสียบถ่ายคลิปได้ยาวๆสบายๆแล้วก็ บอกอย่างหนึ่งว่าเสียงเป็น mono เช่นกันนะครับ2ไมค์รวมเป็น1 Channel นะไม่สามารถปรับแยกได้แต่สามารถใช้ไปชาร์จไปได้ครับก็คือด้านข้างของมันตรงนี้มันจะมีพอร์ต Type C อยู่คุณก็สามารถเอาสายชาร์จมือถือของคุณมาเสียบตรงนี้แล้วเอาอันเนี้ยเสียบเข้ากับมือถือเวลาคุณไลฟ์คุณถ่ายคลิปคุณทำอะไรคุณก็ชาร์จแบตมือถือไปด้วยได้แบตมือถือคุณก็จะไม่หมดนั่นเองนะฮะและเท่าที่ผมลอง ตัวรุ่นที่เป็น Lightning เนี่ยจะชาร์จอยู่ที่ 12 วัตต์ ส่วนรุ่น Type C เนี่ยผมลองเสียบกับ iPhone 15 Pro Max จะชาร์จได้ที่ 26 วัตต์ กับอีกหนึ่งเครื่องเป็น Samsung Galaxy Note 10 Plus จะตัวนั้นจะชาร์จอยู่ประมาณ 14-15 วัตต์แค่นั้นนะฮะ ขึ้นเป็น PD แต่ไม่มีพวกแบบว่า fast charge ที่เป็นโปรโตคอลเฉพาะของแต่ละยี่ห้อนะครับอย่าง Samsung ของผมมันก็จะไม่ขึ้น PPS นะฮะ คือจริงๆ PPS มันก็เป็นมาตรฐาน PD แหละ แต่มันก็ขึ้นเป็น PD ธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้โหมด PPS ได้นั่นเอง ทีนี้พูดถึงเรื่องการชาร์จ มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่มันดีกว่านะฮะ แบตเตอรี่เจ้าตัวนี้เขาบอกว่า ตัวรับมันอยู่ได้ 10 ชั่วโมง ตัวส่งเวอร์ชันกล้องมันอยู่ได้ 9 ชั่วโมง เท่าที่ผมใช้มาเรียกได้ว่า ยังไม่เคยใช้จนแบตหมดอ่ะ หมายถึงแบบว่าถ่ายรอบเดียวแบตหมด คือแบตมันนานแบบนานมากๆเลยนะ แล้วแบบว่าเราพักเราอะไรเนี่ย เราก็มาเก็บใส่กล่อง แล้วกล่องตัวเนี้ยมันเป็น charging case ด้วยก็คือ เอามาใส่ มันก็ชาร์จเหมือนพวกหูฟัง True Wireless อ่ะ ดังนั้นเวลาระหว่างเราพักมันก็ชาร์จแบตกลับขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ถือว่าดีนะ และที่กล่องก็ยังเหลืออยู่ 3 ขีดนะตอนนี้นะครับ ด้านหลังตัวชาร์จกล่องจะเป็น Type C นะฮะ ทีนี้ถ้าบอกว่าคุณใช้เจ้าตัว ไอเสียบมือถือเนี่ย คุณสามารถโหลดแอปที่ชื่อว่า Lark Sound มาได้ แอปมันจะแสดงแบตเป็นเปอร์เซ็นต์เลย เห็นเลยว่าแบตเหลือแค่ไหนนะฮะ แล้วก็สามารถปรับ gain ตัวไมค์ได้นะกรณีที่บอกว่าเสียบมือถือแล้วแบบว่ามันดังไปแล้วเข้าแอปแล้วเสียงแตกอะไรแบบนี้ ก็สามารถไปปรับในแอป Lark Sound ได้นั่นเองนะฮะ แล้วถามว่าระยะไมค์ตัวนี้มันไกลไหม ไกลครับ ไกลมาก ไกลเกินไป ไกลจนไม่รู้จะบอกว่าไกลยังไง iPhone แบบว่ามี 3 เลนส์ผมยังซูมแล้วแบบ คือเขาเคลมมา 300 เมตร ผมอยากจะถาม Hollyland กลับไปว่า 300 เมตรนี่พี่จะให้ถ่ายอะไรครับ คือมันแทบไม่เห็นในเลนส์แล้วอะคือโอเค นะครับเท่าที่ผมลองก็คือ 50 เมตร ไปลองที่มจพเหมือนเดิมเดินไกลไม่หลุดนะ แต่เอาจริงเวลาใช้ก็แบบ 5 เมตร 10 เมตรก็พอแล้วนะระยะเลนส์มันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วนะฮะถือว่าทำได้ดีมากในเรื่องของสัญญาณ คือมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Hollyland ก่อนที่เขาจะมาทำไมค์เขาทำพวกแบบ Wireless HDMI แบบส่งภาพอะไรแบบนี้ตามงานคอนเสิร์ตได้แบบคุณเห็นถือกล้องแล้วมันเป็นแบบภาพขึ้นจอ LED ไหม Hollyland อ่ะเขาทำไอ้ตัวส่งภาพแบบนั้นมานะมาสรุปกันดีกว่าว่าไมค์ตัวนี้เหมาะกับใคร ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความง่ายครับ เสียบคอมก็ได้ เสียบกล้องก็ได้ เสียบมือถือก็ได้ เปิดมาใช้ได้เลยนะ เพราะว่าคุณเปิดกล่องมาเนี่ยคุณหยิบออกมาไมค์มันเปิดเลยนะ ไม่ต้องมากด sync กด pair กดอะไรให้ยุ่งยากนะฮะ ก็คือว่าดีสำหรับคนที่แบบว่าต้องการความง่ายต้องการมีไมค์สักชุดหนึ่งที่เสียบอะไรก็ได้แบบนี้นะแต่สำหรับคนที่ต้องการความโปรเอาไปใช้งานแบบจริงจัง ผมมองว่ายังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันปรับอะไรได้ไม่เยอะนะคือแบบว่าเรื่องของการตั้งค่าเสียงเรื่องของ volume เรื่องของ gain อะไรแบบนี้ อาจจะแบบว่าใช้งานได้แค่ในระดับทั่วไปนะครับ กับอีกหนึ่งอย่างคือมันไม่มี record ในตัวส่งนะฮะคือหลาย ๆ รุ่นมันมีและในยุคนี้ที่แบบว่าอ่ะถ้าสัญญาณมัน drop มันยังมี backup อยู่ในตัวส่งอะไรแบบนี้ แต่เซตนี้ยังไม่มีแต่ Hollyland อ่ะสัญญาณมันก็แข็งในระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับไมค์ชุดนี้ถือว่าดีและผ่านมาตรฐานผมตัวนี้สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ อ้ออีกหนึ่งอย่างก็คือ มันสามารถ กดหยุดได้จากตัวส่งนะครับ ก็คือกดปุ่มข้างๆ 2 ที ถ้าเกิดคุณใช้ไอ้ตัวรับที่มันเสียบกับมือถือแบบเนี้ย มันสามารถสั่งแอปในมือถือเราได้